โย่สวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรี
ช่วงเนี้ยมันมี challenge หนึ่งที่ค่อนข้างฮิตประมาณ2 challenge ได้ที่เขาเล่นกับแมวอันเนี้ยหมามันก็น่าจะเล่นได้ป่ะก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่า
challenge แมว vs หมา
challenge หมา vs แมว
challenge หมา vs แมว
ในเมื่อเรามีทั้งแมวกูซ่าและหมาสติแตกเราก็เลยอยากรู้ว่า challenge เนี้ยหมากับแมวถ้ามันแข่งกันเล่นเนี่ยจะเป็นยังไง
จริงๆแล้วไม่ใช่แล้วหรอกเรากักตัวอยู่บ้านเราเหงาเราเบื่อ
แล้วก็เลยหาเพื่อนเล่นซึ่งเพื่อนเล่นในบ้านก็มีแค่หมากับแมว
นั่นแหละทุกคน
ให้ทุกคนพิมพ์ได้ออกเสียงได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าทีมหมาสติแตกหรือทีมแมวกูซ่าคอมเมนต์เชียร์กันมาได้เลยนะคะ
เพราะเราเชื่อว่าคุณผู้ชมช่องเรานั้นมีทั้งทาสหมาและทาสแมว
และทาสหมีและทาสหมูและทาสลองโหวตกันดูลองเชียร์ดูว่าใครเชียร์หมาสติแตกและใครเชียร์แมวกูซ่าส่วน challenge นั้นจะออกมาเป็นยังไง
ไปดู
ไปดู
กิกิ กิกิ กิกิกิ
challenge ที่1ระหว่างหมา vs แมวนั่นก็คือ กำแพงทิชชู่ทดสอบความกระโดดสูงนั่นเอง ก่อนอื่นเราก็ต้องมีทิชชู่ ทิชชู่ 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 ขั้นตอนก็ง่ายๆเอาทิชชู่มาเรียงมันก็คือค่อยๆเพิ่มชั้นของทิชชู่จากแบบ1ชั้นเป็น2ชั้น3ชั้น4ชั้นดูว่าน้องแมวกับน้องหมาของเราเนี่ยจะกระโดดได้กี่ชั้นใช่ไหม ลองชั้นแรกก่อนเอาหมาหรือแมวก่อน แมวเถอะหมาวุ่นวายมาก
ได้
ไปเอาเหมียวมาประเด็นที่สำคัญกว่าคือเราจะหาอีเหมียวเจอไหม
ไม่นั่งหาเจอง่ายๆอ่ะ
ไปหาเหมียวก่อน เจอแล้ว เหมียวมานี่เร็ว เหมียวห้า
เดี๋ยวนะขอย้อนกลับไปดูใหม่อีกรอบ
เจอแล้ว
ไอเชงนั่นมันไม่ใช่เหมียวห้านะมันไม่ใช่เหมียวบ้านเราด้วยซ้ำมันเป็นเหมียวข้างบ้านโว้ยเหมียวข้างบ้าน
Later.
เหมียวหนึ่งไปเปล่าเอ้ยผมไม่ว่างฮะผมยุ่งกับการนอนคุกพื้นฮะ ไปถ่ายตัวอื่นเถอะฮะใส่เฮ็ดไว้สอง ไม่เอาเหรอ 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 ไปเล่น challenge กันแมว vs หมา ไม่เอาแล้วเหมียวที่พอจะไปเล่น challenge กับเราได้เหมียวที่พอจะเป็นคู่ครับ เพื่อนกู ความสุข ไม่ใช่มึงฉันต่างหาก ฉันที่เป็นเหมียวห้าผู้หญิงตัวเดียวเพราะฉันฉลาดที่สุดในบรรดาแมวกูซ่าที่เหลือมันเป็นแมวปัญญานิ่มจะไปหรือยังล่ะ
เป็นผู้ชาย
ขอแมวเลียด้วยนะ
ชั้นที่หนึ่ง
โอ้ยกระจอกมากเลยค่ะ
เหมียวเหมียวห้า นี่ ชั้นที่สอง
อะไร อุ้ยสบายมากกระจอกแค่นี้กระจอก มีอีกไหม
สามชั้น มาเร็ว
โอ้ยกระจอกบอกแล้วว่ากระจอกรู้จักไหมแมวกูซ่าผู้หญิงสาวแซ่บในตำนานหนูเนี่ยพูดเลยว่าเก่งกาจ
เอานมมา สี่ชั้น มันโกงอะมันเหยียบอะ
ฟาว ก็คุณไม่ได้บอกว่าห้ามเหยียบนี่
ให้แก้ตัว
บอกแล้วว่าหนูเก่ง ยังจะเล่นอีกเหรอนุช
มาเหมียวชั้นที่ห้า
ไม่
อยู่นู่น
เหมียว โอ้ยมันสูงเกินไป เห็นจะเป็นก็อดซิลล่าหรือยังไง
ก็เมื่อกี้มึงบอกมึงเก่งไม่ใช่เหรอ
ก็หนูเก่งแต่อันนี้มันสูงไปด่านมันโกง
ด่านต่อไป skill ย่องเบา มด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  skill ย่องเบาเราจะใช้โดมิโนเรียงแบบนี้ มาแล้วด่านทดสอบ skill ย่องเบา พร้อม <laughs> ดูมันทำหน้าดิ เฮ้ยเดี๋ยว มา
อะไรวะเนี่ย โอ๊ย
มา อะไรของมึง
เอ้าทำไมอ่ะก็เหมียวกูซ่าเป็นนักเลงรู้จักไหมเดินยังไงก็ได้ไม่จำเป็นต้องย่องเบา แมวกูซ่าเขาไม่ย่องเบาอะก็โอรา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 
ให้แก้ตัว
ก็บอกแล้ว
หมาไอจีไปหาพี่ล็อก ตั้งสติก่อนลูก
ค่อยๆเดิน
ค่อยๆไปหาพี่ล็อก โอ้โหอะไรมีอะไรนะ เป็น spy ไม่ได้ทั้งหมาและแมว skill ย่องเบาห่วยแตกมาก
หมาแมวบ้านเรานั้นไม่สามารถที่จะย่องอะไรได้นะ ทั้งนั้น
ทดสอบกระโดดสูงด้วยทิชชู่เลเวลที่1
อะไร
โดดลูก โดดอึ๊บเอ้ยเก่งมาก
ไอจิ
บุ๊บเอ้ย
อ่ะไหนเรียกสิเรียกเรียกเสียงเรียกมันเรียกสิ
ดีไหมดีไหม จี ไปหาพี่ล็อกไป ดึงได้สามอันก็ได้ เก่งเก่งเก่ง ชั้นที่สี่ โอ้ย โหเห็นขนมไม่ได้ ไป
โอ้ยยากจังฮะ โอ้ยผมอยากเอาจังเลยค่ะ
ไปไม่ ไปไม่
จีทำไมอะลูก
เมื่อกี้นี่แบบเพลง Attack on Titan มาเลยอะ
เอามาอีกรอบนะ
กระโดดไม่ได้อะก็กระโดดไม่ได้อะ
หยุด stop กำลังจะพิมพ์ใช่ไหม stop เลยกำลังจะพิมพ์ว่า
พี่คะทำไมไม่เอาอีแฟรงค์มาเล่นบ้างล่ะคะเอาแต่ฟูจิมาเล่น
ความเป็นจริงทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ถ้าเอาแฟรงค์มาเล่นจะเป็นยังไง แต่ถ้าอยากเห็นน่ะ กดไลค์ก่อน ตรงเนี้ย ถ้ากดแล้ว ไปดู
ขนมมึงอยู่นี่
แป๊บ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ไม่แฟงไม่ ไม่
ทิชชู่ ไม่ โอ้ยนั่นแหละทุกคนเหนื่อยมากเหนื่อยเก็บสิ่งที่แฟงมันพัง <laughs> เฮ้ย นั่งดีๆ ถ้าอยากเห็นพวกเราหา challenge มาแข่งระหว่างหมา vs แมวอีก ช่วยกันคอมเมนต์บอกเยอะๆว่าอยากดู หรือว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆ เราก็จะหาอะไรมาชนกันอีกระหว่างหมากับแมว
อย่าลืมว่าอันนี้เป็นแค่การทำเพื่อความบันเทิงนะทุกคน
และมันเป็นแค่หมากับแมวของเราด้วยนะ
ใช่
ไม่ได้หมายถึงหมาทุกตัวและแมวทุกตัวนะ
ลองไปเล่นกันก็ได้นะหมาบางคนอาจจะแบบโดดสูงแบบได้10 ชั้นเลยอะ
ของคนอื่นเขาแมวเขาสามารถย่องเบาได้ แต่แมวบ้านเรามันนักเลงอะ
แมวกูซ่าไงไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดไม่ต้องย่องเบาไง
แบบเปิดประตูไปเลยโอรา
โอรา
มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นอะ
เข้าใจทุกคนแมวแต่ละตัวคงไม่เหมือนกันแหละเราเชื่อแมวใครเป็นยังไงหมาใครเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราไว้ด้วย
คลิปนี้ไปแล้ว
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ลาไปก่อนบ๊ายบายอุ้ย
บายบาย
สอง ผม hunting แมงอยู่ อย่ามารบกวนการไล่ล่าเหยื่อของผม ไปใส่เหตุไป บิขี้เกียจ บิดอีกสักที